กลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ Spotlight นะครับได้รับเกียรติให้เป็นหนึ่งในสามสื่อไทย ในการไปเข้าร่วมงานประชุมด้านเทคโนโลยีที่สิงคโปร์ครับ Think Singapore สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ดีที่สุด และก็ล้ำที่สุดในชีวิตของเกียรติเลยครับ เพราะในการเดินทางไปในครั้งนี้นะครับ เกียรติไม่ได้ไปแค่ในฐานะของนักท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังได้ไปชมความเจริญของสิงคโปร์จริงๆ ได้ไปเจอกับรัฐมนตรีของสิงคโปร์นะครับ รวมถึงหน่วยงานรัฐของสิงคโปร์ ซึ่งทำให้เราเห็นเลยว่าทำไมเขาถึงเจริญมาได้ขนาดนี้ นี่แหละครับสิงคโปร์ประเทศที่เป็น top ไฟว์ ทั้งในแง่ของศูนย์กลางทางการเงินของโลก และการมีรายได้ต่อหัวของประชากรสูงที่สุดในโลก กลิ่นของความเจริญมันเป็นอย่างนี้เข้าใจแล้วครับ แต่ก่อนจะไปฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Spotlight ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันครับ ถ้าว่ากันตามขนาดของพื้นที่แล้วนะครับ สิงคโปร์เนี่ยใหญ่กว่าเกาะภูเก็ตนิดเดียวเท่านั้น เล็กกว่ากรุงเทพถึงสองเท่า ใช้เวลาเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับไปสนามบินชางงีที่สิงคโปร์เนี่ยสองชั่วโมงกว่าๆก็เดินทางถึงแล้ว มองภายนอกนะครับหลายอย่างก็คล้ายกับบ้านเรา และด้วยเวลาที่ผ่านไปเนี่ยบ้านเราก็เจริญขึ้นเยอะแล้ว อันนี้ต้องชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ห้างสรรพสินค้านะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แต่ก็ยังมีหลายอย่างเลยครับที่ทำให้เห็นว่าสิงคโปร์เนี่ยโหยังเป็นแนวหน้ายังเป็นเบอร์ต้นนะครับในแง่ของความเจริญ จนเกียรติเนี่ยอยากจะหยิบมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ครับ อย่างแรกเลยครับ สิงคโปร์เนี่ยเป็นเมืองที่รักคนเดินเท้ามากๆ มาครับ ถ้าเกิดเกียรติจะชวนทุกคนเนี่ยเดินเท้าจากสยามพารากอนไปเทอร์มินอลทเวนตี้วันใครจะเดินเท้ากับเกียรติบ้างครับ ในทางเรื่องของการเดินทางเราก็คงจะมีรถเมล์นะครับ หรือว่าเดินทางไปโดย บี ที เอส ก็สะดวก แต่การเดินเท้าเนี่ยมันจะเดินได้อยู่ช่วงหนึ่งถูกต้องไหมฮะ ช่วงแถวแถวสยาม แต่พอเลยไปแล้วเนี่ยโอ้โหเราก็จะต้องเดินบนฟุตบาท ซึ่งหลายครั้งมันก็จะมีเรื่องของน้ำขัง มันก็จะมีจังหวะที่ต้องข้ามถนนอะไร ซึ่งก็อันตราย แล้วก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ในการเดิน แต่ในทริปที่สิงคโปร์ในครั้งนี้ครับ ด้วยระยะทางเท่ากันที่ประมาณ สามกิโลเมตรกว่าๆเกียรติเดินอย่างสบายใจ เสพความอภิรมย์ เสพความสวยงามของเมืองสิงคโปร์ แต่ใน สามกิโลกว่าครับที่เกียรติเดินที่สิงคโปร์ครับ มัน connect ไว้หมดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่พักนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวก สถานที่ที่มีความรุ่มรวยทางด้านของประวัติศาสตร์นะครับ หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยว ทั้งหมดนี้ฮะ เดินเชื่อมกันได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเดินบนพื้นถนนนะครับ เดินบน cover way นะครับ แล้วเราก็จะเห็นความสวยงามตลอดทั้งสองข้างทางเลยครับ หลังจากพวกเรานะครับสื่อไทยแล้วก็เพื่อนๆสื่ออาเซียน เสร็จงานประชุมในช่วงกลางวัน ตอนกลางคืนเราก็แยกย้ายกันไปเดินทางตามสถานที่ต่างๆที่เราอยากจะไปนะครับ ซึ่งทีมสื่อไทยของเราเนี่ยก็ตั้งต้นเดินทางจาก Suntec City ที่มีทั้งแหล่งช้อปปิ้งที่พักและก็ออฟฟิศของบริษัทเทคใหญ่ๆอยู่ และเรานะครับก็เดินทางจาก Suntec City แห่งนี้ ผ่านไปยังห้าง Marina Square นะครับไปถ่ายรูปกับเมอร์ไลออนพาร์คไปถ่ายกับสะพานคาเวนาที่หน้าโรงแรมฟูลเลตันและไปจบที่คลาร์คคีซึ่งสภาพถนนสภาพหนทางเนี่ยก็เหมือนกับการเดินแถวแถวสยามนะครับลามไปจนถึงแถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์สบายแบบนั้นนะครับแต่ของเขาเดินเป็นอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปสามกิโลกว่าและยังต่อเนื่องไปต่อด้วยครับถ้าเกิดคุณขยันที่จะเดินต่อซึ่งสิงคโปร์เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องการเป็น walkable city หรือเมืองที่สามารถเชื่อมต่อ connect ได้ด้วยการเดินเท้านะครับจนเว็บไซต์ The Travel เนี่ยยกให้เป็นที่หนึ่งเลยเอาชนะสหรัฐและญี่ปุ่นไปได้ด้วยครับคงมีคำถามใช่ไหมครับว่าเดินทางด้วยเท้าได้แล้วมันดียังไงพากลับมามองที่ไทยครับโซนหนึ่งซึ่งทำได้ดีแต่ก็ยังกินอาณาเขตไม่กว้างนะครับคือโซนใกล้ๆกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งโซนนั้นจะรวบรวมไว้ทั้งที่พักสถานศึกษาโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้านะครับรวมไปถึงสถานที่ราชการด้วยสถานีตำรวจก็อยู่ใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับว่าในโซนโซนนึงเนี่ยมันสามารถเดินเท้าได้หมดเลยอย่างที่สองที่เกียรติดีใจมากๆที่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับก็คือการใช้ศิลปะการใช้ดีไซน์ในการสร้างมูลค่าครับพูดกันตรงๆเนี่ยบ้านเราเนี่ยสวยกว่าสิงคโปร์หลายที่เลยนะครับบ้านเรามีทั้งภูเขามีทั้งทะเลมีทั้งแม่น้ำหลากหลายสถานที่ให้ท่องเที่ยวนะครับแต่สิงคโปร์เขาไม่ได้มีอะไรแบบนั้นครับเมืองเขาก็เล็กแต่คนทั่วโลกนะครับจะต้องเดินทางมายังสิงคโปร์เพื่อชมสถาปัตยกรรมตึกที่มีดีไซน์สวยๆสถานที่ที่มีศิลปะดีๆนะครับซึ่งสร้างโดยมือมนุษย์ทั้งนั้นเลยอย่างเช่นเมอร์ไลออนพาร์คนะครับมารีนาเบย์แซนด์การ์เด้นบายเดอะเบย์หรือว่า Art Science Museum และก็อีกหลากหลายสถานที่นะครับแม้แต่งานศิลปะประเภทกราฟฟิตี้นะครับก็มีตามอุโมงค์อยู่ตามตึกรามบ้านช่องนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปด้วยสถานที่เหล่านี้นะครับมีดีไซน์ที่ล้ำโลกใช้อำนาจแห่งสถาปัตยกรรมและการออกแบบดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เข้ามาเที่ยวที่สิงคโปร์สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับภาคการท่องเที่ยวครับชวนคิดกันเล่นๆครับเมืองที่มีขนาดเล็กกว่ากรุงเทพครึ่งหนึ่งเนี่ยซึ่งกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงนะฮะเป็นเพียงแค่หนึ่งจังหวัดจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของประเทศไทยคิดว่าเขาได้รายได้จากการท่องเที่ยวเทียบกับทั้งประเทศไทยคิดเป็นเท่าไหร่ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับสิงคโปร์มีรายได้จากการท่องเที่ยว สามแสน กว่าล้านบาทในขณะที่ไทยเนี่ยมีรายได้จากการท่องเที่ยว หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้านบาทเห็นไหมครับว่าประเทศที่มีพื้นที่เพียงครึ่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครเนี่ยมีรายได้คิดเป็นหนึ่งในสามของทั้งประเทศไทยในแง่ของการท่องเที่ยวสิงคโปร์เข้าใจดีครับว่าประเทศตัวเองมีจุดอ่อนทางด้านของขนาดและภูมิประเทศแต่สิ่งที่เขามีนะครับก็คือคุณภาพประชากรการเป็นศูนย์กลางทางการค้าและการเงินสิงคโปร์นะครับจึงใช้การออกแบบสถาปัตยกรรมมายกระดับประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวจนเกิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวที่ไม่ธรรมดาเลยครับอย่างที่สามครับภาครัฐของสิงคโปร์เนี่ยมีศักยภาพเทียบเท่ากับบริษัทเทคระดับโลกเลยครับรัฐบาลสิงคโปร์นะครับติดท็อปยี่สิบรัฐบาลที่ดีที่สุดรัฐบาลที่มีเสถียรภาพที่สุดจากการจัดอันดับของหลายสำนักทั่วโลกเลยครับแม้ทริปในครั้งนี้นะครับเราไม่ได้ไปเยือนหน่วยงานรัฐบาลเป็นกิจจลักษณะนะครับแต่ว่าในงาน Think Singapore สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ไอ บี เอ็ม ได้เชิญตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐของสิงคโปร์ แต่พอได้ฟังผลงานได้ฟังแนวคิดของเขาเนี่ย โอ้โห ต้องยอมรับเลยครับว่านี่คือผู้นำระดับโลกจริงๆ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเราแค่ สอง ชั่วโมงกว่าๆเองครับ แหมพูดถึงหน่วยงานรัฐ พูดถึงเทคโนโลยีแล้ว ขอแปลงร่างเป็นร่างจริงจังหน่อยครับ อ่า รอแล้ว มาดูตัวอย่างของหน่วยงานภาครัฐที่เข้าร่วมงานในวันนี้กันครับ นี่นะครับเป็นตัวอย่างของตัวแทนภาครัฐที่ได้เข้ามาร่วมเสวนาในครั้งนี้นะครับโจเซฟีน ทีโอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสื่อสารและสารสนเทศ และรัฐมนตรีรักษาการหน่วยงานความมั่นคงทางไซเบอร์ และ Smart Nation ของสิงคโปร์ กองกำลังป้องกันฝ่ายพลเรือนแห่งประเทศสิงคโปร์ หรือ เอส ซี ดี เอฟ Synapse หน่วยงานด้าน Health Tech ระดับชาติของสิงคโปร์ ภายใต้กระทรวงสาธารณสุข หนึ่งแนวคิดจากตัวแทนภาครัฐสิงคโปร์นะครับที่ทำให้เข้าใจแล้วฮะว่าทำไมสิงคโปร์ถึงเจริญนะครับก็คือการที่เขาเนี่ยคิดจากปลายทาง คิดจาก goal คิดจากเป้าหมายก่อนและหลังจากนั้นครับเขาก็คิดว่าจะต้องมีระบบ จะต้องมีเทคโนโลยี จะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานอะไรมารองรับ จะต้องพัฒนาคนยังไง หลายโปรเจกต์ของสิงคโปร์จึงสำเร็จ จึงจับต้องได้ และกลายเป็นผู้นำในระดับโลกครับ แหมพูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่าอวยใช่ไหมครับ มาลองดูตัวอย่างกันดีกว่าครับว่า สาม ตัวแทนที่เกียรติบอกมาเนี่ยเขามีอะไรเจ๋งๆ เขาเล่าอะไรเจ๋งๆให้เกียรติฟังบ้าง
เริ่มกันที่รัฐมนตรีโจเซฟีน ทีโอ ที่ตะโกนความเป็นสิงคโปร์ตั้งแต่เปิดงานเลยครับ ด้วยบทสุนทรพจน์เปิดงานที่เล่าถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการนำ เอ ไอ มาใช้ ทั้งกับสายโลจิสติกส์ สายการเงิน สาธารณสุข หรือแม้แต่รัฐบาลเอง โดยในประเทศสิงคโปร์นะครับ มี สิบเจ็ด จาก ยี่สิบ กระทรวง ที่นำ เอ ไอ มายกระดับการให้บริการต่อภาคประชาชนเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเน้นความสำคัญของการนำ เอ ไอ มาใช้อย่างมีธรรมาภิบาล ซึ่งสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นตัวตั้งตัวตีด้านนี้เลยก็ว่าได้ครับ หน่วยที่สองนะครับเป็นตัวแทนจากหน่วยดับเพลิง ภายใต้กองกำลังป้องกันฝ่ายพลเรือนแห่งประเทศสิงคโปร์หรือ เอส ซี ดี เอฟ ซึ่งเขานะครับได้นำแว่น เอ อาร์ มาช่วยในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง แต่สิ่งที่ทำให้เกียรติว้าวมากกว่านะครับก็คือการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่หน้างาน เกียรติยิงคำถามไปเลยนะครับว่าเขาจะทำให้เจ้าหน้าที่รุ่นเก่าซึ่งมีประสบการณ์โชคโชนมาใช้แว่น เอ อาร์ ซึ่งหลายคนคงจะมองว่าเป็นของเล่นเนี่ยเขาทำได้ยังไง เขาก็ตอบมาเลยนะครับว่าแม้เจ้าหน้าที่จะมากประสบการณ์ทำงานไม่พลาด แต่จะรักษามาตรฐานนี้ไปได้ตลอดจริงๆหรือไม่ แล้วในวันที่ร่างกายเขาป่วยหรืออ่อนล้าจนกระทบการตัดสินใจจะทำงานกันยังไง อุปกรณ์เหล่านี้ครับเป็นตัวช่วยที่จะเข้ามารักษามาตรฐานให้ผลงานทุกครั้งออกมาดี เพราะนั่นหมายถึงชีวิตของคนครับ และอีกหน่วยหนึ่งนะครับก็คือหน่วย Synapse ซึ่งนำระบบ เอ ไอ มาช่วยคัดกรองผู้ป่วยเบาหวานขึ้นตา โดยจะมาช่วยกรองภาพถ่ายดวงตาของผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงนะครับ เพิ่มขีดความสามารถของแพทย์ให้ตรวจเจออาการของโรคได้แม่นยำขึ้น ช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานขึ้นตารักษาได้ทันท่วงที ลดโอกาสตาบอดได้ ซึ่งการนำ เอ ไอ มาใช้นี้นะครับ ใช้กับฝั่งแพทย์ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มความยุ่งยากให้กับผู้ป่วยหรือแพทย์ แต่เพิ่มประสิทธิภาพการรักษา ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนให้ดีขึ้นแบบจับต้องได้ครับ
และเบื้องหลังความสำเร็จของประเทศสิงคโปร์นะครับในการพาประเทศเข้าสู่การเป็น Smart Nation อย่างที่ได้เคยพูดไว้นะครับหนึ่งพันธมิตรสำคัญนะครับก็คือ ไอ บี เอ็ม ครับบริษัทเทคยักษ์ใหญ่จากสหรัฐ ซึ่งอยู่คู่วงการมานานเกินร้อยปีไปอีกครับซึ่งในงาน Think Singapore สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นะครับมีหลายสิ่งที่น่าสนใจ มีหลายนวัตกรรมที่ ไอ บี เอ็ม เอามาคุยกัน ไม่ใช่แค่โซลูชันสำหรับคนทั่วไปนะครับแต่เป็นโซลูชันสำหรับองค์กรสำหรับภาครัฐ
หัวใจสำคัญของการนำ เอ ไอ มาใช้ก็คือความเชื่อมั่นครับ จากผลสำรวจเรื่องการตัดสินใจของ ซี อี โอ ในยุคแห่ง เอ ไอ ที่ ไอ บี เอ็ม นะครับร่วมมือกับ Oxford Economics สัมภาษณ์ ซี อี โอ ทั่วโลกกว่า สามพัน คน พบว่า ซี อี โอ กว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล และ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กังวลเรื่องอคติหรือความแม่นยำของข้อมูล สะท้อนถึงความสำคัญของการตัดสินใจที่จะต้องยุติธรรม รับผิดชอบ และมีจริยธรรมมากขึ้น พร้อมทั้งเป็นไปตามข้อกฎหมายและการกำกับดูแลในยุคที่การพัฒนา เอ ไอ เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วครับ สาม หลักคิดสำคัญจาก ไอ บี เอ็ม ที่จะช่วยธุรกิจหรือหน่วยงานรัฐ ยังคงรักษาความเชื่อมั่นของผู้ใช้งานไว้ได้ในการนำ เอ ไอ มาใช้งาน ได้แก่ ข้อหนึ่งครับ จัดการความเสี่ยงและชื่อเสียงขององค์กร ผลิตภัณฑ์ เอ ไอ ขององค์กรที่เกิดขึ้น จะมีข้อผิดพลาดแบบแอป เอ ไอ Chatbot หรือ เอ ไอ วาดรูปไม่ได้เลยนะครับ เพราะถ้าผิดพลาดนั้นหมายถึงความเสียหายของลูกค้า และอาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องด้วยครับ สอง ครับ ยึดหลักจริยธรรมขององค์กร เอ ไอ ขององค์กรจะต้องไม่มีอคติ เที่ยงตรง ถูกต้องในทุกขั้นตอน ตลอดทั้งวงจรชีวิตของ เอ ไอ นั้นๆเลยล่ะครับ สาม ป้องกันและเติบโตภายใต้ข้อกฎหมาย ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีอย่างเดียวที่โตนะครับ หน่วยงานกำกับดูแลและกฎหมายก็โตตามไปด้วย ยิ่งบริษัทใหญ่ที่มีลูกอยู่ในหลากหลายประเทศ จะต้องเคารพและทำตามข้อกฎหมายที่หลากหลาย ถ้าไม่อยากโดนฟ้องหรือโดนปรับครับ
สิ่งสำคัญที่เก็บได้จากทริปในครั้งนี้นะครับก็คือตามชื่องานเลย Think หรือการคิดเนี่ยแหละครับไม่ว่าเทคโนโลยีจะอัปเดตจะเปลี่ยนไปเป็นกี่ระลอก วิธีคิดสำคัญมากกว่าเทคโนโลยีครับแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ประเทศไทยหรือประเทศไหนๆเราก็นำเทคโนโลยีมาพัฒนาคุณภาพชีวิตคนได้แน่นอนครับและเหมือนเดิมนะครับติดตามเทรนด์เจ๋งๆ เทคโนโลยีล้ำๆจากทั่วทุกมุมโลกได้กับรายการ Tech Trend นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Spotlight เอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในโลกธุรกิจครับในตอนหน้าจะหยิบเรื่องอะไรมาเล่ากันต้องคอยติดตามนะครับวันนี้ไปก่อนครับ